รู้ให้เหมาะสมกับรูปการจัดการเรียนการสอนความของสถานศึกษา
โอเคครับ วันที่2 นะครับวันที่ 2 กันยา 2564ก็ฟังนายก
การออกแบบการสอนไม่จำเป็นต้องใช้คะแนนจากการสอบหรือข้อสอบเท่านั้น ต้องเห็นคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญเชื่อไม่ได้จากการจัดกิจกรรม
ดูนะครับ ยังช่วงเช้าอยู่เลยนะครับ 11:30 นะครับ
เด็กทุกคนควรจะเรียนรู้
ก็
ในพื้นที่ที่ตัวเองอยู่อาศัยพื้นที่ที่เรา
เตรียมส่งของนะครับซ่อมเสร็จไปหลายเครื่องนะครับ
รอบบ้านนะคือนอกกรอบหน้าต่างตรงนี้นะครับ ให้กับเด็กผู้เรียนให้เขารู้ว่า
ก็ กำลังแพ็คนะครับ
รอบตัวเรามีอะไรบ้างไม่ใช่
คราวนี้มาดูเครื่องนี้นะครับเป็นโคเอ็น
เอาเฉพาะหลักทางวิชาการอย่างเดียวนะครับรูปแบบที่มาจากต่างประเทศ
อาการยอดนิยม นะครับ
นะครับ
วัดรถตอนเช้าแล้วน้ำเข้าไปในท่อไอเสีย
เขาก็ดูแล แล้วก็พัฒนา พื้นที่ของเขา
นะครับ
นะครับ
ก็อันนี้จะมีปุ่มนะฮะปุ่ม zero ก็คือ 0 นะครับเราควรจะกดปุ่ม 1 purge นะครับแล้วค่อยมากดปุ่ม
อันนี้ก็จะเป็นความร่วมมือในการพัฒนาปฏิบัติของเรานะครับในเรื่องเหมาะสม ผู้พิจารณาจากภาระงานที่มอบหมายผู้ปฏิบัติที่สถานบ้านของไทย
สั่งให้มันทำงานนะครับอันนี้ปุ่มยกเลิกนะเวลามันเสียอย่างเช่น IC ควบคุมปั๊มเสียเนี่ยนะครับเราก็ทดสอบจะสังเกตจะได้ยินเสียงมันทำงานนะครับถ้าเรากด ESC จะต้องหยุดนะครับนี่หลักการง่ายๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
และทดสอบการใช้ข้อสอบ TRO นะครับ การมีหลักสูตรแกนกลางการจัดการ พื้นฐานทั้งหมด 51 หลักสูตร ฐานสมรรถนะกำหนดสมรรถนะหกด้านประกอบด้วยหนึ่งการแสดงออกอย่างมีสุขภาวะ
โอเคนะครับ อันนี้มันม
สองการคิดขั้นสูงีและการเรียนรู้สามการสื่อสื่อสารที่ปลอดสาร
ค่าก๊าซค้างอยู่ในท่อนะครับจริงๆแล้วเราก็กด zero ดูเลยก็ได้นะครับ
สี่การจัดการและการทำงานเป็นทีมห้าการเป็นพลเมืองเข้มแข็ง
ครับไล่ให้มันแป๊บหนึ่งนะครับ
หกการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและวิทยาการอย่างยั่งยืน
กด zero ไปนะ
เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ในทางที่นำความรู้ไปใช้และต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อชีวิตจริง
เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมันทดสอบนะครับ
พัฒนาค่ายลูกเสือพื้นที่ของร่วมเกณฑ์ที่มีความทันสมัย
ก็เดี๋ยวผมตั้งขาตั้งกล้องก่อน โอเคมันจะเอียงๆหน่อยนะครับ
นำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยในชีวิตการเรียนรู้การจัดแสดงนิทรรศการแหล่งเรียนรู้การเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารที่ทันสมัย
ก็
รองรับการจัดกิจกรรมตามหลักสูตรศึกษา 94 นอกกระบวนการของลูกเสือและอบรม
ลองดูนะครับ ถ่ายพยายามถ่ายให้ดูให้เห็นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน
ลูกเสือมัคคุเทศก์ ปรับวิธีการเรียน
โอเค นะครับ
ประวัติศาสตร์
ลองละนะครับ
ที่หลายท่านมองว่าไม่มีความสำคัญไปแล้วถูก
กดปุ๊บนะ
ปรับลดลงไปเมื่อสมัยก่อนหน้านี้มานะครับผมว่านำมาเข้าทั้งหมด
ครับ ก็ อันนี้คือสังเกตนะครับ
แต่การเข้ามาอยู่ในหลักสูตรมีการเรียนประวัติศาสตร์ศีลธรรมหน้าที่พลเมือง
ผมจะใช้ ตัว น้ำมันทดสอบนะครับ
กฎหมาย ที่ทุกคนต้องเรียนรู้ในฐานะเป็นคนไทยนะครับผ่านการสื่อสารร่วมสมัย เพื่อให้ได้รู้จักการคิดวิเคราะห์มีเหตุมีผลผู้รากเหง้ารู้รากเหง้าภูมิลำเนาตนเอง
เวลาทดสอบต้องระวังนิดนึงนะครับ ขึ้นไปแล้วปืดปืดสูงสุดคือ 15,000นะฮะเครื่องนี้ได้แค่ 15,000 น้ำมันเนี่ย
คนอื่นเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ว่ารักประเทศชาติได้อย่างไร หลายคนถ้าไม่รักประเทศชาติมาก่อนนะครับพูดจาไปเรื่อยเปื่อย
จะได้แค่ SC นะ CO จะไม่ขึ้นก็เหมือนไฟแช็กนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าตัวเองมาจากไหน นี่คือประเทศไทย
ก็หลักการง่ายๆนะครับ
เกิดที่นี่ตายที่นี่
ก็ปื๊บเข้าไป
บรรพบุรุษอะไรก็อยู่ที่นี่มาเกิด
ค่าค้างนะครับ
ไม่รักได้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราต้องการให้รู้ว่ารากเหง้าของตนเอง
ต้องระวังนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติมันดูดเข้าไปเนี่ย
ให้รู้ว่ารักประเทศเราได้อย่างไร
นะครับ ต้องเปลี่ยนกรองทั้งหมด
ครูพัฒนาการจัดการเรียนรู้แนวใหม่
ทันทีนะครับ
พัฒนาการนวัตกรรมจากการจัดการเรียนการสอนสื่อสารที่หลากหลาย
แล้วก็เครื่องเนี่ยมันจะมี
เพื่อ การ
สำลีอยู่นะครับมีสำลีอยู่ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ใช้สื่อการทันสมัยนะครับ สร้างแรงบันดาลใจให้การเรียนรู้และค้นหาคำตอบ
นะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมัน นะครับ
การค้นหาด้วยตัวเอง
สังเกตตรงตัวดูดข้างหลังนะครับตัวดูดข้างหลัง
นะครับ ในส่วนของการแก้ไขครู
ตรงนี้เนี่ยนะครับ
กระทรวงศึกษาได้หารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวิเคราะห์ทางออกในการแก้ปัญหานี้ครู
ได้ยินเสียงไหมฮะดังจุ๊บจุ๊บ
รัฐบาลนี้จะทำนะครับกำลังทำอยู่
เพราะฉะนั้นวิธีการทดสอบง่ายๆเลยนะครับ
แนวทางการแก้ปัญหาสี่จำเป็นดังนี้หนึ่งแผนการ
ข้างหลังต่อแบบนี้นะครับ
ลดความหลักสูตร
หลักการอธิบายให้ฟังอีกรอบนึงก็ได้
พัฒนาส่วนน้องหลักสูตร การให้
นะครับวิธีการทดสอบดึงสายออกนะครับเอาไฟแช็กพ่นเข้าไป
สารเสียที่ทำให้ อุบัติน้อยลง
นะครับ กรองดูสีนะครับ
และสร้างภาระให้กับครูเป็นอย่างมาก
สีจะต้องสดนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็น
ถ้าเป็นสีน้ำตาลก็เปลี่ยนได้ละ
ที่ดี
อันนี้ก็ดึงได้ดึงออกมาแล้วก็เปลี่ยน
อย่างช่วยพัฒนาระบบ ด้วยนะครับ
นะครับ เข้าตูดเข้าตรงนี้มันจะไปมุดออกมาออกตรงนี้
สี่การวางแผนหลายอย่างผมที่หมายให้ มาดูแล ด้วยความที่เห็นว่าครูเป็นผู้ต่างๆ
นะครับผ่านฟิลเตอร์นะครับ
สร้างหลักสูตร
เข้าไปในเครื่องอีกมุดออกมาคือเส้นนี้
ที่ให้มีการเรียนรู้
นะครับ แล้วก็ขึ้นไปนะ อันนี้อย่าไปใส่ผิดนะ ลูกศรต้องชี้ขึ้นนะครับ
ได้อย่างไรในวันข้างหน้านะครับ
แล้ว หมุนเข้าไปนะครับ
ครูเองก็ต้อง
เข้าวาล์วตัวหนึ่งแล้วก็ไปผ่าน
เรียนไปด้วยกับนักเรียน
ปั๊มแล้วก็เข้า
หรือว่าต้องเรียนไปด้วยกัน
ตัว chamber ก็คือชุดวิเคราะห์นะครับ
เหล่านี้นะครับให้ความรู้
ก็ชุดวิเคราะห์ที่ 25,000
ผู้ใหม่
นะครับ ชุดวิเคราะห์ที่
ทำให้ครูต่างๆเหล่านี้มีทัศนวิถีอนาคต
25,000 นะครับ สายนะครับ สายที่จ้ำเขาก็จะจ้ำจากจุดจ้ำนี้นะครับ
สถานศึกษาจัด ความใน
มาที่
ไป
หลังเครื่อง อันนี้เขาต่อ RC
ว่า
นะครับกันไฟกระชากแต่ก็ไม่ได้ผลหรอกนะครับ ก็เวลาเกิดมันไม่ทำงานก็ต่อตรงนะคะ เข้า 3 กับ 5 นะครับ เท่านั้นเอง
กล่าวมาเมื่อวาน
นะครับ ตรงคาร์บอนทำ zero ทำศูนย์นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ปล่อยทิ้ง
ท่านนายกจบแล้ว
นะครับปล่อยทิ้งนะครับ ก๊าซออกนะครับ
ท่านประท้วงนะครับ
แค่นั้นเอง ฟิวส์อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเปิดแล้วไม่ติดเนี่ย เอาไขควงงัดออกมา มันจะมีฟิวส์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ ก็หาตัวเมียมาเข้า 3 กับ 5 3 คือเข้า 5 คือ ground นะครับ ง่ายๆ ก็จะได้ไม่ถูกช่างหลอกนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดรุ่นใหม่ละนะครับ บอร์ดรุ่นใหม่ก็ บอร์ดค่อนข้างดีทีเดียวสวยนะครับ
ก็ยังไงผมก็พยายามจับใจความ
โอเค นะครับคราวนี้สังเกตว่ามันค้าง
นะครับที่ผมเรียนให้ ท่านนายก ก็ ถือว่าแล้วนะครับดำเนินการประชุมต่อได้ครับท่านประธานขอบคุณครับ
นะครับอยู่ที่ 33 นะครับ ผมก็จะกด ESC นะครับกด
ท่านประธาน
purge ให้ดูเลยแล้วกัน
เดี๋ยว
purge มันจะ 120 วิ เดี๋ยวผมจะ pause ตัวกล้อง
กราบเรียนท่านประธานสมาชิกผมประเสริฐพงษ์สอนวัฒน์
ทิ้งไว้นะครับ
ผู้แทนราษฎร
ก็
เดี๋ยวท่าน
ไม่งั้น
รอแป๊บนึงครับ
มันก็จะ
ท่านรอแป๊บนึง
ดึงวิดีโอไปนานขึ้นไม่เอานะครับเดี๋ยวผมจะ pause ไว้แล้วใกล้ๆเนี่ยผมจะมาเปิดให้ดูอีกทีนึง
วินิจฉัยที่ท่าน ที่เราทำกันวินิจ ท่านประธาน ก็เดี๋ยวผมไม่ตรง
ก็
ท่านใดท่านหนึ่งพูด
120 ครึ่งแล้วครึ่งแล้วก็คือนะ 2 นาทีว่างั้นเถอะ
เพราะว่าท่านสมาชิกอภิปราย
อันนี้
ตามที่ท่านพูดมา
63นะครับก็เดี๋ยวจะ pause อีกทีหนึ่งนะครับ
ยาว หลายๆขอหารือท่านประธานเกี่ยวกับการใช้อำนาจตามข้อบังคับข้อ 65 ครับเพราะว่าเมื่อสักครู่
นะครับ 5 4 3 2 1จาก purge เสร็จมันจะตัดไป zero ทีหนึ่ง
ท่านนายกอภิปรายมานะครับบางส่วนที่พูด
นะครับ zero อีก 20 วิ
ดังลั่นไปผู้ชมทางบ้านครับท่านประธาน
นะครับ zero อีก 20วิ นะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นไปได้ก่อนทำการวัดเนี่ยยอมเสีย 2 นาที
ผมนั่งได้ข้อบังคับการประท้วง ผมคิดว่าท่านนายก จาก ทางบ้านท่านประธานไม่ได้ใช้อำนาจ
กด purge นะครับแล้วถึงจะวัดแต่ว่าถ้ารีบนะครับรีบ
ขอท่านระวังว่าคนเป็นหวัดเข้ามาในสภาแห่งนี้จะแพร่เชื้อได้ครับ
ก็กด zero ได้นะครับ
ท่านพอแล้วครับขอโทษครับ
ดูนะครับ 2 1 ปึ๊บ
ก็
ปึ๊บ ขึ้น ready ปั๊มหยุดนะครับ
การใช้
อันนี้กลไกของมัน พอเราสั่ง
ปิดปากปิดจมูกแล้วก็
enter หรือว่า
นานๆยาวๆเนี่ยคนอย่า
measure นะครับแปลว่าวัดเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะขึ้นนะครับ
มันไม่ใช่
จะไม่ติดลบนะฮะหรือติดลบก็ไม่ดิ้นนะครับ
ที่จริงผมตั้งใจแต่แรกที่ ว่าให้ท่านถอดแมสแล้วก็พูด
โอเคนะครับ ก็มันแสดงว่ามันค้างเมื่อกี้มันคงค้างอยู่ในกอง
ตรงที่เจ้าหน้าที่เตรียมไว้ให้แต่ว่าก็อยากถอดแมส ท่านประธาน
นะครับก็ขึ้นไม่เกิน 10 นะครับ
การประท้วงเรื่องอะไรครับ
ก็ถือว่าใช้งานได้คราวนี
ผมขอประท้วงผู้ประท้วงทั้งสองท่าน
้ เดี๋ยวผมจะปิดเครื่องให้ดูนะครับ
ก็คือผู้
หลังจากเราเสียบไฟ AC 220 โวลต์แล้วพอเปิดปุ๊บเนี่ยมันจะ test ตัวมันเองเดี๋ยวคอยดูนะครับมาดังปิ๊บทีหนึ่งแล้วติดขึ้นมาไม่เกิน10วิมันจะฟ้องว่าเป็นเวอร์ชั่นอะไรนะ 2.70 นะครับเดทนะครับ 2003 นะครับ test มันก็จะ test ตัวนะครับ test หน้าจอ 7 segment ติดครบหมดนะครับ ตัว chamber นะครับ ตัวเซลล์นะครับปกติเซนเซอร์ปกติอะไรประมาณพวกนี้นะครับมันก็จะทำการ test ตัวเองแต่ว่ารุ่นก่อนหน้านี้ ก็ มันก็จะไม่ขึ้นเยอะขนาดนี้อันนี้พอมัน test ตัวเองเสร็จแล้วเวลามันก็จะนับถอยหลัง นะครับพอนับถอยหลังเสร็จปุ๊บเรามันก็จะตัดตัวเองมาเป็น ready แล้วเราค่อยมากดวัดนะครับหลักการง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวนี้ KOEN พัฒนาขึ้นค่อนข้างดีนะครับทนนะครับซ่อมง่ายนะครับ โอเค อ๋อ เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งโอเคนะครับ ก็ดูเวลาปัจจุบันนะครับดูเวลาปัจจุบันอ๋ออันนี้เป็นกล่องนะครับผมกำลังจะสร้างกล่องออนไลน์ขึ้นมา ตลอก็สั่งมาประมาณสัก10กล่องได้นะครับ แล้วก็เหลือเครื่องนี้นะฮะยังไม่เสร็จนะครับ โอเคขอบคุณครับ